สวัสดีค่ะราทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมังกร ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นธาตุดินนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยนะคะเป็นอัศวินถือดาบ คืออารมณ์ร้อน อารมณ์แรง อารมณ์ที่มุทะลุ อารมณ์ที่ต้องเอาให้ได้ จะต้องเป็นคนร้อนแรงอะทำอะไรโดยที่ไม่ได้ยั้งคิดเลย จะทำก็ทำเลย เพราะว่าตัวเองมีเกียรติมียศถาบรรดาศักดิ์เหนือคนอื่นนะคะ คืออย่าลืมนะว่าเขาถือดาบไว้ด้วยใครขวางก็ควันหมดอะเพราะฉะนั้นไม่มีใครขวางคุณหรอกเพราะคนเขาก็รักตัวกลัวตายเนาะเขาก็จะไม่ขวางคุณแล้วคุณอยากจะไปไหนคุณก็ไปเหอะ มังกรคนนี้จะเป็นคนที่ใจร้อนมากๆ ใจร้อนใจเร็ว ตัดสินใจพวกพวกพวกคือตัดสินใจเร็วแล้วมันพลาดไงที่เราบอกมันพลาด มันมีใบบอกด้วยว่าเดทด้วย สิ่งที่คาดหวังเนี่ยนะคะ เขาได้ The Magician เขาอยากจะเป็นคนเก่ง เขาอยากจะเป็นคนที่รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาต้องทำให้ได้ เขาต้องเป็นให้ได้ เขานี่แหละคือคนที่มันสุดยอดของความเก่งและรู้ทั้งหมดเขาว่างี้ เขาหวังเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่รู้ เป็นคนที่มีพลังจิต เป็นคนที่รู้ฟ้ารู้ดิน เป็นคนที่ สามารถจะจัดการกับปัญหาได้ทุกชนิดทุกอย่าง เขาอยากเป็น The Magician เป็นอย่างมากเลย ต่อไปนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดเลย เก้าดาบเนี่ยมันก็หมายถึงการที่คุณโดนหลอกลวง สิ่งที่คุณเคยทำไว้มันกลับมาหาคุณนะคะ โดยการโดนหลอกลวง ความไม่ซื่อสัตย์ ความผิดหวังนะ การเจ็บปวดโชคร้ายกระทันหันอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะฝันร้ายแล้วก็กุ้มอกกุ้มใจนะ อยู่กับความรู้สึกผิดแล้วก็นอนไม่หลับ สิ่งที่คุณเคยกระทำไว้มันกลับมาหาคุณแล้ว แล้วคุณก็บอกว่าต้องจบมันสักทีแล้วไอเหตุการณ์แบบเนี้ย โดยการเดท คืออนาคตอันใกล้เนี่ยต้องจบหมดทุกอย่างเลย เดทมันขึ้นก็หมายถึงตัดจบหมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องจบลงด้วยมือของฉันนี่แหละเขาเป็นคนใจร้อนเนาะ คุณต้องเข้าใจหน่อย เพราะว่าตัวตนเขาเนี่ยมันเป็นอัศวินถือดาบอะแล้วก็มุ่งจะไปจัดการอย่างเดียว คือคิดอะไรปุ๊บฉันจะทำปั๊บเลยอย่างเงี้ย ถ้าเดทก็ต้องเดทกันหมดนี่แหละ ตายก็ตายกันหมดเนี่ยแหละ เออ ประมาณนี้เข้าใจเด็ดแบบนั้นนะ เราต้องเข้าใจมังกรด้วยนะคะว่ามังกรเนี่ยใจร้อนใจเร็วใจเด็ดแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งมากทุกสิ่งอย่างรู้หมดทุกสิ่งอย่างเป็นของฉันหมดทุกอย่างนี้ในภายใต้ฟ้านี้ฉันรู้อยู่คนเดียว ประมาณนี้เขาหลงตัวเองมากๆเลยว่าตัวเองเป็นคนเก่งมากๆเลยตัวเองเป็นคนที่รู้ฟ้ารู้ดินรู้ไปหมดทุกอย่างรู้ทุกอย่างที่คนอื่นไม่รู้แต่เขารู้สรุปแล้วเนี่ย ได้ The Empress เขาน่าจะจิตหลุดนะหรือไม่เขาก็น่าจะสติสตังไม่อยู่กับตัวแน่ๆเลยต้องเป็นอะไรสักอย่างอะที่ไม่ปกติอะเพราะว่าไพ่เนี่ยออกมาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยใส่เสื้อผ้าหมดเลยแต่คนเนี้ยไม่มีเสื้อผ้าใส่ความหมายของ The Empress เนี่ยมันดีมากเลยนะแต่ The Empress ก็เป็นโรคประสาทได้เป็นบ้าได้เป็นจิตวิปริตได้นะคะไม่ใช่ว่าเป็นไม่ได้ไพ่ใบ ของ The Empress เนี่ยมันมีผิดปกตินะคะเราก็ลองดูว่ามันส่งพลังอะไรส่งพลังแบบประมาณจิตไม่ปกตินะคะอาจจะไปเจออะไรที่มันรุนแรงหรืออาจจะไปเจออะไรที่มันรับไม่ได้จิตเขาก็เลยหลุดไปเลยนะคะสิ่งที่เขาใส่มันสวยงามแล้วเขาก็เห็นเป็นผ้าผ่อนอาภรณ์ของเขาแต่สิ่งที่เราเห็นคนปกติเห็นมันจะไม่เป็นอย่างนั้นไงฮะมันจะเป็นสิ่งที่เคยทำเป็นเวรเป็นกรรมมาก่อนมันจะฉายให้เราเห็นแต่เราคงจะไม่ได้เจอเขาอะนะคะเพราะว่าถ้าเขาเป็นในลักษณะเนี้ยเขาต้องเป็นคนมีเกียรตินะเพราะเป็นอัศวินถือดาบมีฐานะพอสมควรถ้าเกิดเขาคิดอะไรที่มันไม่ดีแล้วมันเข้าตัวเขาแล้วถ้าเกิดเขาจิตวิปริตวิปลาสไปเนี่ยเขาจะต้องอยู่แต่ในบ้านของเขาอยู่แล้วครอบครัวเขาคงไม่ปล่อยออกมาให้เราได้เห็นนะคะนี่คือผลสรุปของชาวมังกรนะคะที่คิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็อาจจะต้องจบด้วยมือตัวเองเพราะว่าเออฉันตายคนเดียวไม่ได้ทุกคนต้องตายกับฉันหมดนี่แหละจับได้ก็ฟันเลยฆ่าเลยไม่ยอมฉันไม่ยอมใครทั้งนั้นแหละสุดท้ายตัวเองก็วิปริตวิปลาสไปนะคะคุณทำสิ่งใดคุณก็ได้สิ่งนั้นนะคะมันจะไม่ไปไหนคุณเหวี่ยงแรงเท่าไหร่มันก็จะกลับไปแรงที่หาคุณเท่านั้นว่าแต่ว่าคุณทำอะไรเท่านั้นเองถ้าคุณทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีจะกลับไปหาคุณนะคะแต่ถ้าเกิดคุณทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีก็จะต้องกลับไปหาคุณเช่นกันนะคะชาวราศีมังกรระวังเรื่องจิตวิปลาสไว้บ้างนะคะเผื่อว่าของมันจะเข้าตัวหรือว่าสิ่งที่คุณทำไว้เนี่ยมันได้เวลาแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นทำให้คุณป้ำๆเป๋อๆหรือว่าจิตไม่ปกติได้นะคะมังกรดีๆเขาก็มีนะคะและอีกอย่างเนี่ยในการที่เราทำคลิปออกมาเนี่ยเราไม่มีเจตนาเป็นศัตรูกับผู้ใดทั้งสิ้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามังกรคุณดีอยู่แล้วคุณไม่ต้องดูอันนี้เลยก็ได้นะคะต้องขออภัยในคำพูดในคลิปนะคะถ้าเกิดว่าเราใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมเนี่ยเรากราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเราไม่มีเจตนาทำให้ผู้ใดได้รับการเดือดร้อนจากคำพูดเรานะคะมีแต่เจตนาที่ดีเป็นการเตือนสติแล้วก็ส่องแสงสว่างที่เรามีอยู่น้อยนิดเนี่ยให้กับเพื่อนๆทุกๆคนว่าแต่ใครจะรับมันหรือเป่าทิ้งเท่านั้นเองนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กราบขอบพระคุณค่ะ